อัยยะวันนี้อยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้พามารู้จักกับร้านเล็กๆของสองสาวหัวใจไทย ที่ได้สร้างร้านเล็กๆในรูปแบบของตู้คอนเทนเนอร์ เปิดเป็นร้านเช่าชุดไทยถ่ายรูปสวยๆตาม location ต่างๆร้านสบายแอทนครค่ะ โดยคุณรัชนีจุนรอดและก็คุณอุศนีบัววาสิทธิ์หรือว่าคุณปามและก็คุณแพรนะคะ ทั้งสองสาวสวยเป็นเพื่อนกัน มีความชอบในเรื่องของชุดไทย ชอบเที่ยว ชอบการแต่งตัวแนวย้อนยุคเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เวลาได้ใส่ไปเที่ยวไปถ่ายรูปในสถานที่ต่างๆ จะได้ภาพที่สวยมากๆเลยค่ะ และก็เป็นการโชว์ความเป็นไทย พรีเซนต์ความเป็นไทยได้ดีอีกด้วย โดยทั้งสองเห็นว่าที่อื่นมีหมดแล้ว แต่ภาคใต้ยังไม่มีร้านลักษณะแบบนี้ ก็เลยมีความคิดแล้วก็มีไอเดีย ร่วมด้วยช่วยกันสร้างร้านเล็กๆ เป็นร้านที่ให้บริการเช่าชุดไทยในรูปแบบต่างๆ และก็เป็นที่เดียวที่แรกของจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วยค่ะ ใช้เวลาในการเตรียมประมาณ 3 สัปดาห์ ก็ได้ร้านนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ เปิดร้านให้บริการมาจะครบปีแล้วนะคะ ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะชาวต่างชาติฝั่งอาเซียน มาเลเซียก็ชอบลักษณะแบบนี้มากๆค่ะ โดยภายในร้านได้มีชุดไทยที่หลากหลายแบบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกระโปรง โจงกระเบน สไบ ชุดไทยเดิม ชุดไทยตามเทรนด์ต่างๆ ผ้าไหมอินเดีย ผ้าแพร ผ้าลายยาง หรือแม้แต่ผ้าปาเต๊ะก็มีนะคะ รวมไปถึงเครื่องประดับตกแต่งครบชุด สวยงาม ใครที่ชอบสายนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ใส่ชุดไทยถ่ายรูปสวยๆตาม location ต่างๆ นอกจากนี้นะคะ หากลูกค้ามาคนเดียว ทางร้านก็มีบริการนำทัวร์ไปหา location สวยๆในวัดพระธาตุหรือว่าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ ให้ถ่ายอีกด้วยนะคะ ต้องบอกว่าการบริการน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ รูปแบบการเช่าก็ไม่ยุ่งยากนะคะ โดยจะเริ่มต้นแค่ชุดละ250 บาทเท่านั้นเองค่ะ มีระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ แต่สามารถเลทได้นะคะ ทางร้านใจดีค่ะ ทางร้านเองก็จะคอยแนะนำชุดที่เหมาะสมและก็แต่งตัวให้ โดยลูกค้าก็จะมีการแต่งหน้าทำผมมาเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบางครั้งลูกค้าก็มีการนำช่างแต่งหน้ามาเองด้วย เพื่อความสวยงามให้เหมาะกับชุดที่เลือกนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าอยากเช่าเพื่อไปถ่ายที่อื่นนอกเหนือจากวัดพระธาตุแล้ว แต่นำชุดมาคืนภายในวันนั้น ก็ยังอยู่ในราคาเริ่มต้น 250 บาทเช่นเดิมค่ะ ชุดสวยๆลายสวยๆ แล้วราคาก็ย่อมเยามากอีกด้วยค่ะ หากใครที่สนใจสามารถไปที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสบายแอทนคร ร้านจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ อยู่ในวัดหน้าพระธาตุหลังกำแพงวัด ตรงข้ามกับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ หรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่เพจร้าน หรือช่องทาง TikTok ชื่อร้านสบายแอทนครได้เช่นกันนะคะ หรือว่าโทรไปสอบถามได้ค่ะ 0841834620 และก็ 0815644153 ค่ะ ร้านจะเปิดทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ไปกันเยอะๆนะคะ และนี่คือทั้งหมดในช่วงอัยยะจ้า